สวัสดีแรงงานชาวที่ใช้มาเล่นเกมมาทุกท่านด้วยนะครับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมได้เชิญแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะครับนั่นก็คือคุณ Woraqwe นั่นเองนะผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับผมเป็นคนที่เขาใส่หมวกรอดอนะครับแล้วก็มาเล่น Valorant ใน YouTube นั่นเองนะมันเด้งมาหน้าฟีดผมนะแล้วก็แบบเฮ้ยเขาน่าสนใจว่ะดังนั้นนะครับผมก็เลยเชิญเขามาออกคลิปนะครับผมเขาจะต้องมาเจอกับผู้เล่น rank Iron ถึง 4 คนด้วยกันนะครับใครจะชนะนะฮะใครที่อยากร่วมสนุกลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนะฮะถ้าคุณพร้อมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ
ตาต่อ
เฮ้ยอะไรวะ กูหลอนลูกแก้ว
Back to where we started out.
อันนี้ชัวร์
Out of now.
ไม่น่าทัน
To where we started out.
สำหรับใครที่ต้องการเติม Valorant Point นะครับ เกม Valorant ราคาถูกนะครับผมขอแนะนำเพจนี้เลยครับ GasTopUp เครดิตแน่นเปิดบริการมามากกว่า 2 ปี พร้อมผู้ใช้บริการมากกว่า 40,000 คนนะครับ แอดไลน์ไปใช้บริการกันได้ที่ @gastopup ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายวิดีโอนะครับผม
สาธุสาธุสาธุ อย่าโถมเอ นั่นแน่ การเซตเอด้วยนะ โอ้โหย เฮ้ย หายแล้ว นั่นแน่หลอกหลอก หลอก
No charges left.
เหี้ย เอาจริงละ
จะพูดเยอะๆในช่วงเนี้ย แบบต้องพูดเยอะๆๆๆๆๆๆๆก่อน
ได้ครับ อะไรเยอะปะ โหซอยไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมพูดเอา
อุ้ย
มิดน่าจะมิดน่าจะมิด
ยิงไม่โดนด้วย
บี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 
Enemy taken out.
สวย
เฮ้ย เฮ้ย
Enemy taken out.
ปืนพกไหนก็ได้เหรอครับหรือว่าต้องคลาสสิก
ละ คลาสสิกอะครับคลาสสิก ทันไหมเอ่ย
ไม่ทันละ อ่ะไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วครับ
เชียร์ไม่เป็นไร
ตาต่อไปได้ไหมคือหมดแล้วไม่ทันแล้วอ่ะ
Be faster.
หลงดิไปเอแล้วดิไปบีแล้วดิ เฮ้ยอะไรวะ กูหลอนลูกแก้ว
Blocking sight.
เอาสุนัขเข้าสิง
Planted. Oops.
อ้าวไปไหนวะน่ะ
One enemy remaining.
Three.
อันนี้ชัวร์ เฮียเขาหลับปะน่ะ เฮ้ย ไม่น่าทัน
Clutch.
เราแล้วกูมาแล้วเราแล้วกูมาแล้ว
Oh wow, you guys suck.
ใช้คลาสสิกแล้วกัน
ปืนทิ้งปืน
เขาบอกไม่นานนะเมื่อกี้
โอเค โอ้โหยิงไม่โดนเลยอ่ะ
โอ้
เอเพนบีแล้ว
ผมใช้ปืนใหญ่ได้ใช่ป่ะ
Spike planted.
โอเคตามนั้นแหละ ดีนะที่ซื้อมาก่อน
ตาใช้คลาสสิกอะสีตาเลยนะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่น่าจะข้างหลังมั้ง พอเห็นอะแพนแพนเสร็จแล้วก็เข้าข้างหลัง
Last player standing.
อืมเกือบแล้ว
มองซ้ายแตกเลย มี Phantom มี Phantom มี Phantom
มีแฟนทอมอยู่เก็บได้นะ
เก็บ Phantom save ได้เลย สวย
อุ้ย
สวย
save เลย save เลย save เลยไม่ทันไม่ทัน
ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
วิ่ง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 
Clutch.
เอ้ย
อุ้ย
สุดยอดไปเลย
Blocking sight. Your fault. No charges left. Ugh.
โอ้ยเพิ่งแม่นอ่ะ
เรามาช่วยก่อนเป็นคนแรก
ได้
แล้วคนต่อๆก็ค่อยตามมา
Get out of my way.
เอาแล้วไงเอาแล้วไงระวังระวัง
ระวังเก็บหัวของทุกคนไว้ให้ดีนะ ระวังโดนหัว บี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 เข้ามาในไซต์แล้ว
Here.
เห็นเห็น
ยังไม่แพ้น
ไม่ทันไม่ทันไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่รู้โดนขาป่ะนะแต่เมื่อกี้ยิงไม่โดน
เย้
สวย
สวยมากเลยทุกคน
ยากอะเนี่ยเขาให้หยิบเจ็ตมาเล่นยากนะ
เฮ้ย
Blocking sight. Spike planted.
อ่าฮ่าฮ่าฮ่ามันยากจังวะ
Gun here.
ส่วนเรากับ KO อยู่ที่เดิมนี่แหละเพราะเขายังไม่รู้ว่าเรา KO อยู่ไหนอุ้ย
มิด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 
มิดมิดมิด เออนั่นไง
เดี๋ยวผมดักนี้ผมดักนี้มิดดับเบิลดอดับเบิลดอไปอุ้ยชิ ผม เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ระวังนะ
เข้ามาแล้วเข้ามา
นี
สวย่
เก่งมากเลย
ไอออน
ไอออนเราเองแหละเห็นไหมเจ็ดน่ารักไหม
Get out of my way! I got the spike.
แล้วตอนนี้เหมือนแบบจะดันมา
ผมเล่นติดได้ปะ
ฮัลโหลครับได้ยินไหม
ครับได้ยิน ได้ยินครับ
เล่นได้ครับเล่นได้
เล่นได้ครับเล่นได้ โอเค
อ๋อต้องกด My Party รอก่อนรอก่อนเวลาเหลือเยอะ ดันมาดิดันมาดิ นั่นแน่ โอ้โหมาเป็นโยชน์เลยเฮียเอ็ดแน่นอน
ตกใจ
ทำอะไรวะเนี่ย
กำลังไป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 
มาแล้วมาเร็ว เดี๋ยวแฟงสองคนเลยเหรอ
มามามาผมเข้าดับเบิลดอผมเข้าดับเบิลดอ
โอ้ โอเคได้
Spike planted.
หันใกล้ๆเหรอ
อยู่ตรงนี้อยู่นี่อยู่นี่
สู่อ้าว
โคตรไว
ไว
ไวมากขอแล้วกันนะ คุณเอาไหม
เอา
เนี่ย
ริเวอร์นะครับ
ได้ริเวอร์
เอ้ยเอ้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย มีต้นไม้ของพ่อด้วยขอต้นไม้ของพ่อแล้วกันนะ
เอามา ผมไม่กินมันเดินพาร์ทอะ ไม่รวยขนาดนั้น
เอมีเคโอกับไวเปอร์ มิดลิงดัน เงียบก่อนตอนนี้กูไม่รู้ว่า
Blocking sight. Enemy kill.
เฮ้ยอย่าทำกูเลย เอ้า
One enemy remaining.
No charges left.
ขอเวลาเนี้ย เอาจริงเลย มีพิษด้วยไอ้เหี้ย เอามาดิ ไปละ <coughs> ถ้ากูแพ้เรานี่กูหมาเลยอะ ศักดิ์ศรีวาระว่ะมา เชี่ยเสื้อนี่กันหนาวออกไป
Spike planted.
มา <coughs> ดูดิแม่จะชนะไงเอา มาดูดิ มา เฮ้ยผายแล้วดิ ติดสไปดิ
Here.
อ้าวช้างี้วอลหมดเด้อ ติดสไปก่อน
Here.
มาทางซ้ายชัวร์ โอเคไอ้เรานี้ไม่ได้มันก็หมา
Hurts. Everyone's so heavy.
หมดสิทธิ์แล้วกู
อืม
Get out of my way!
มีมันนี่
โอ้อันติอีกแล้วเหรอ
เขาอันตีบ่อยๆเนอะ เราก็อันตีมีเนี่ยไม่ได้ใช้สักทีเลยเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวรอชุบผมอะ
คุณ ได้เลยคุณ
ใกล้เลย
เดี๋ยวเราอยู่ด้านหลังแล้วกัน รอชุบอยู่
อ๋อไหนว่า
โอเค
มิดไม่มีอยู่น่าอยู่ใน
ใช่
นั่นแหละ
ได้แล้ว
ในนั่นแหละนั่นแหละเข้าเงียบๆเข้าเงียบๆเข้าเงียบ
ขออนุญาตไปชุบเพื่อนนะคะ
ๆได้ได้ได้
เดี๋ยวไม่ได้ใช้
โอเคโอเค
ไม่เงียบแล้วกันนะ
เสียง
Spike planted.
ขออนุญาตไม่เก็บเสียงค่ะ
Last player standing.
โอ้ คม
วอก่อนวอก่อนวอก่อน
Barrier created. Your duty is not over.
เร็วเขาได้มา
เร็ว ช่วยกัน เปิดเลยแล้วกันนะ
No charges left.
เปิดมันเลยยา
อยู่เคฟอยู่เคฟอยู่เคฟ
อยู่ไหน เคฟไหน
ในเคฟ อ่ะ
Last player standing.
อ้วนั่นไงเคฟ
ก็เนี่ย
Clutch.
โห
ครับ
เอาเรื่อง
ได้เอด้วย
ขออย่าไฟดับอ่ะ พอละ ตอนนี้แอดมินฟังอยู่ก็ถ้ามันมีการไฟดับอยู่นะครับบ้านผม บอกไว้แค่นี้ว่า ต้องมีคนตุ๋ยอะไปเรื่อยๆโอ้โหเปิดยันบันไดเลยอะ โอ้ย
Stay down.
เออ
Planted.
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมุมกูมันยิงได้วะ ตอนนี้กูกำลังโดนฆ่า
มันก็ถูกแหละ
สีชมพูผสม
ขอนะ ไปเอาเลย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 
อุ้ย
หัว
โอ้ยหัว มาเอาหมาฟ้าที่เราได้นะ
หัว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 เกือบหาย
มาเอาหมาฟ้าที่ศพเราได้นะ
บูลด็อกใช่ปะ
ใช่หมาฟ้า
25 25
Spike down A.
I got the spike.
โรเทตเลยก็ได้นะ
อยู่ทำไมล่ะ
<laughs> โรเทตสิครับรออะไร
ดูให้หน่อยว่าเขา rotate ทางไหน
เขา
เป็นไม่ได้ rotate ทาง mid
ให้ ให้ไวเปอร์ดูไวเปอร์เขาแฟง
แวะแป๊บ อยู่ตรงนั้นใช่ปะ เดี๋ยว
เขาตามไปแล้วน่ะ
ถึงเหรอ เมื่อกี้เขาเล่นปืนอะไรนะมาแชลใช่ปะ
ใช่โดนเต็มหัวเลย
ใช่
ไอ้เหี้ย
Last player standing.
ตกใจหันไปซ้ายแป๊บเดียว
พอเขาก็ได้นะ เขาคือแค่มาเชล
อ่าเช็คเขาเช็คเขาเช็ค เขามาแชลระยะใกล้เขาเสียเปรียบนะแต่เขาน่าจะเก็บบูลด็อกผม
Defuse ไว้
นี่สวยมากเลย
คม
เอาหมาฟ้าได้นะ
มาเอมา โอ้เล่นเงียบอีกแล้ว เชี่ยมุมกูตายแล้วเนี่ย
Spike planted.
โอ้ อุ้ย ไอ้เจนนี่ตัวหล่อนเลยอ่ะ
Gun here.
ระวังนะด็อกบูของเรามัน ไปได้แค่แป๊บเดียว
โอ้74 74 74
ให้เราก่อน ปิดเลย
น่าจะได้มันดอกผมไปละ
เขาไม่ได้เลยบอกเลยว่าฮ่าฮ่าฮ่า
เขาไม่กระโดด
อุ้ย
โอ้โห
คือโดนหัวสองรอบด้วยนะ
กระจอกมันวอลแบร์กันเลยต้องสองรอบไง
222เนี่ย
แต่เขาแชร์ติแชร์ติคือเขาเก่งแบบเหลือเชื่อ
เมื่อกี้คือตกใจจริง อืมสวยมากเลย
นั่นแหละวันเดอร์ผม
อ้าวอันนั้น Vandal คุณเหรอ
ใช่
ที่มัน เป็น
Match point.
Get out of my way!
โอ้โห
Grounded.
Spike down mid. One enemy remaining.
Blocking sight.
ดูจิตวิทยา โชว์จิตวิทยาให้ดู ตอนนี้มันกำลังหลงกับมิดอยู่ ขออย่าทำมิ่งแย่อะพอละ นั่นไง ยังอยู่ยังอยู่ เดี๋ยวโยกมาบีเดี๋ยวโยกมาบี ไอ้โคตรจิตวิทยาไอ้ช็อตเนี้ย
ไม่น่าไปเสียงติดฟรีเลยเมื่อกี้
Blocking sight.
เฮ้ยเหี้ย
Last player
โอ้
ฮะ
standing.
หูย
อุ้ยถือว่าสวยอยู่
สวยอยู่
Attackers win.
โอเคจีจีครับ
GG.
ว้าวว้าวว้าว
เหรอครับ
ฮัลโหลครับ
โคตรหลอนนะวะ หลอนสัตว์อะ
อะไรนะครับ
หลอน หลอนมาก
ตกใจหลายทีแล้ว คือมีหลายช็อตมากทำผมตกใจอ่ะ ยิงช็อตยิงข้างผมหลายทีเนี่ยทำผมตกใจเว้ย
ช็อตดาบคู่อ่ะ
เอออะไรอะไรก็ตกใจเหมือนกัน ช็อต ช็อตนั้นคือจะเอ๋กันอะ
ผมมากดไมค์ไม่เป็นเว้ยผมกดแบบว่า คุยแบบให้มันเป็นสีขาวอะไม่ได้คุยแบบปาร์ตี้อะ
เอาคุณคุยกดคุยแบบปาร์ตี้
ผมก็เออผม เออผมบอกปืนพกเว้ยแล้วก็แบบไม่ได้ปืนพกสองราวนะเพราะว่า
ก็คืออีกแบบ
ผมรอบแรกอะผมพิมพ์ทีมตัวเองรอบที่สองผมกดไมค์ผิดเออก็เลยไม่ได้เลย สุดยอด ใช่เหรอ
ทีมตัวเองผมไม่พวกผมไม่เห็น
เออผมว่าเขาไม่ได้เล่นกัน
ไม่เห็นถ้าทีมต้องพิมพ์ออกครับ
ใช่ ตอนแรกอะผมพิมพ์อปุ๊บพิมพ์ไปพิมพ์มามันเป็นทีมเลย
อืม
อืม สนุกมาก
เออผมสงสัยเหมือนกัน
ตอนแรกอะจะเล่นเลน่าเพราะว่าแบบมีฮิวมีอะไรใช่ไหมแต่คือเลน่าเวลาผมไปเล่นในแรงอะ ถ้ายิงไม่โดนเว้ยคือแม่งแบบ นั่งร้องไห้อะแบบไอ้แค่นั่งซึมอะ <laughs> ก็เลยเออกูยิงไม่โดนก็เลยเล่นเจ็ตเอาไว้แดดดีกว่า
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
แต่มันก็ตึง ตอนแรกเข้าเกมมาคนเดียวโอ้โหเหงาจังวะหนึ่งคนปกติเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลอะไรเงี้ยนี่เข้ามา เชี่ยไปไหนดีวะ
เออ
เออ ผมคุยกับใครไม่รู้ในห้องอ่ะผมเข้าอยู่คุยอยู่คนเดียว
อืม
ไม่ได้ใส่ ใส่แว่นออฟตัสนะแต่เขาไม่ได้จ้างผมเลยอ่ะ เออซื้อเองก็เจ็บเอง เดี๋ยวผมรอดูคลิปครับใช่ไหมถูกไหม โอเคอันนี้มีครับ ครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสไปแจมกันครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับคุณมีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็สามารถพิมพ์มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแต่ก่อนที่จะคอมเมนต์นะขอให้ฉุกคิดนิดนึงนะครับว่าจะคอมเมนต์อะไรเนี่ยให้ใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับเพราะว่าเรื่องบางเรื่องนะครับเป็นเรื่อง sensitive นะครับผมเหมือนที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับใครอยากร่วมสนุกนะลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมคือ Discord นี้นะครับก็เป็น commu Valorant ขนาดย่อมๆได้เลยนะครับผมดังนั้นใครอยากหาเพื่อนเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้นะใครที่อยากเสนอคอนเทนต์ก็คอมเมนต์มานะครับผมอ่านหมดนะฮะก็ท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปเลยนะครับเพียงแค่คุณกด Subscribe นะแค่นั้นก็จะช่วยช่องผมได้เยอะมากๆแล้วนะดังนั้นอย่าลืมกดนะครับเอาละฮะเจอกันวิดีโอถัดไป see you ครับผม